ดี เอส แอล พี่น้องเอ้ยจำกัดผู้เดียว บริการขนส่งด่วนทั่วโลก ปาโทพี่น้องเอ้ย Welcome ว่าซั่นเนาะ เอาก่อนอื่นพี่น้องเอ้ยพาพี่พาน้องมาพี่เด้อมื้อนี้เนาะ เอา กราบสบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีหมู่เพื่อนกันเบ้อสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ พบเจอกันกับบ่าวจันบรรยากาศตอนบ่ายๆ พี่น้องเอ้ย พาพี่พาน้องมาพี่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ โต โตเมืองสวรรณเขตพี่น้องเอ้ยถนนหนทางเนาะรถจวดเจียดจัดจ้าด พามาบริษัท ดี เอส แอล ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าขนส่งทั่วโลกหรือว่าต่างทวีปพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ อ่าบ่าวจันก็มีภารกิจเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่ ตากว่านตากยาแห้งเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะบ่าวจันก็สิมาเตรียมจัดส่ง ข้ามทวีปน้ำกันพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะอ่าบ่แม่นของผิดกฎหมายเลยพี่น้องเอ้ยเป็นยารักษาโรคเนาะพี่น้องเนาะส่งไปให้ยาเอ้ยท่านหนึงพี่น้องเอ้ยเพิ่นอยู่พุ่นแหละ ยู เอส เอ หรือว่าอเมริกาพี่น้องเนาะป้าต่างพรมแดนต่างทวีป คนละมุมโลกเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่าวจันก็ยังบ่เคยมาจักเทื่อพี่น้องเอ้ยยังบ่เคยผากให้ไผจักเทื่อเนาะ อ่านี่ก็ทางบ่าวแสน แล้วก็บ่าวยาวเพิ่นเคย ฝากสิ่งของ ไปให้แม่ฮักพ่อฮักเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็ทางบ่าวแสนเพิ่นก็ได้แนะนำให้บ่าวจัน มานี่แหละว่าซั่นพี่น้องเอ้ยมาโมงเดียวถือว่าจบเลย เนาะมื้อนี้บ่าวจันมาจักสิส่งสิทันหรือบ่พี่น้องเอ้ยหรือว่ากฎระเบียบเพิ่นจักสิแนวใดแน่เนาะจักเพิ่นสิให้ถ่ายหรือบ่หรือ หรือว่าจักเพิ่นสิปิดจักโมงอันนี้พี่น้องเอ้ยบ่าวจันก็ยังบ่ทันฮู้เนาะเอาไปเบิ่งพัสดุที่บ่าวจันเอามาก่อนพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยนี่เนาะ ทางบ่าวจัน ตากแห้งมาเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเดือซ้ำนี่เนาะ หลังจากกระโตกบักใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยไล่ซ้ำนี่เนาะ เอ่อแห้งเบาปานปอดพี่น้องเอ้ยนี่ เอ่อมาเบิ่งน้ำกัน สิ่งของพัสดุซ้ำนี่นี่สิค่าใช้จ่ายซ้ำใดพี่น้องเอ้ยเนาะ ได้เห็นทางบ่าวยาวเพิ่นบอกว่าแพงพี่น้องเอ้ย อ่าเสียนี่เฉพาะส่งทางนี้เทื่อนึง แล้วก็ มาหับเอาอยู่ฟังไปฮอดจุดหมายปลายทางอีกเทื่อนึงว่าซั่นเนาะอ้าโทษพี่น้องเอ้ย เออเอาจังใดก็ขอให้ฮอดให้ถึงเนาะพี่น้องเนาะอ่าหลายมื้อหลายวันยันเอื้อยเพิ่นคล้องพี่น้องเอ้ยทางบ่าวจันก็ได้ นี่แหละเนาะอ่าเดี๋ยวบ่าวจันสิบอกรายละเอียดต้มมีหยังอ่าให้เพิ่นใน Messenger แล้วกันพี่น้องเอ้ยอ่าก็ เข้าไปเบิ่งน้ำกันก่อนเนาะจักเพิ่นให้ถ่ายบ่ถ่ายอันนี้พี่น้องเอ้ยไปพี่น้องเข้าไปฝากของข้ามทวีปพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ไปกันเลย จุดบริการขนส่ง ดี เอส แอล ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้โอ้นี่ยังทันอยู่พี่น้องเอ้ย เวลาปิดเปิดเนาะรายละเอียด เก้าโมงหาห้าโมงแลงเนาะ อ๋อโธ่ ใส่ซะพี่น้องเอ้ยเฮ็ดได้อันนี้ <laughs> จ้า โดยสบายดีเด้อเนาะ อ่าโดยพอดี มีสิ่งของมาอยากจะฝากไปต่างทวีปนะเจ้า
อ๋อไปประเทศใดเนาะเจ้า
โดยอันนี้ อ่าเดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> อ๋อ
ไปอเมริกาบ่หรือ
แม่นแม่นเจ้าเนาะ
ขออนุญาตกดเบิ่งได้บ่เนาะ
ได้ได้ได้เนาะ เป็นหากไม้ ตากแห้งเรียบร้อยแล้วเจ้าเนาะ
เป็นคิงบ่หรือเป็นหยังเนาะ
อ่าเป็น อันนี้มันคล้ายๆกับคิงแต่ว่าโมเมนต์คิง เป็นอ่าหวานที่ต้มและ รักษานิ่วเนาะครับ
ปกติอันปกติเคยมาฝากบ่เนาะ ปก
บ่เคยเจ้าบ่เคย
บ่เคยเนาะอันนี้ครั้งแรกแม่นบ่
นี่ครั้งแรกเลย อ่าแล้วก็บ่ฮู้อีกว่ากฎระเบียบเพิ่นแนวใดอันนี้เนาะ อ่าแบบว่า มันสิ่งของประเภทใดที่ว่าฝากได้แน่เจ้า
อ่าเรื่องการฝากได้เนาะเรื่องฝากนี่เราฝากได้แต่ว่าอันนี้ทุกอย่างต้องได้ขึ้นกับอ่าเขาเจ้าเอิ้นว่าเป็นระเบียบหรือการนำเข้าบ้านเขาเจ้านะ
โอ
บ่ว่าเป็นอาหารการกินพวกยาพื้นเมืองเสื้อผ้าอันนี้ตรงนี้ทุกอย่างตรงนี้ต้องได้ขึ้นกับเจ้าหน้าที่กัน
้ โอ้ต้องเพิ่นต้องภาษีตรวจอีกทีนึง
ภาษีตรวจสอบ แม่นละ แม่นละแม่นละแต่ว่าถามว่ามีคนฝากไปได้บ่ฝากหลายเนาะฮอดเรื่องฮอดอยู่บ่ฮอดแต่ว่าแต่ละเทื่อมันจะบ่คือกันเนาะมันต้องได้ขึ้นกับ้อ่าแต่ละรัฐและต้องได้ขึ้นกับอ่าการตรวจสอบของภาษีเนาะ
อ๋อ หลายอยู่ โอ โดยพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็พอดีมีหมู่ทีมงานเดียวกันนี่แหละเพิ่นแนะนำมา
โดย
เพิ่นบอกว่าบริษัท ดี เอส แอล ว่าซั่นเนาะอ่าส่งทั่วโลกว่าซั่น
แม่น
มื้อนี้ก็บ่าวจันก็เลยอยากมาลองเบิ่งพี่น้องเอ้ยก็ค่าใช้จงใช้จ่ายก็จักสิน้อยหลายส่ำใดอันนี้เพิ่นมีอันแนวแพ็ค
อ่าแม่นแม่นคันถ้าว่าเครื่องน้อยเดียวจังซี่นี่เราจะเราจะใส่ถุงเอาเนาะคันถ้าว่าใส่แก๊สได้บ่แต่ว่าเราจะมีแก๊สขนาดค่อนข้างใหญ่มีแต่
ให้อยู่แล้วเนาะ อืม โอ้
ส่ำนี้เราจะถึงว่าน้ำหนักมีแต่ถึงว่าหนึ่งขีดสองขีดบริษัทจะไล่เป็นอยู่ห้าขีดเนาะอันนี้จะไล่เป็นอยู่ห้าขีด
โอ้ เอาไล่เป็นหาขีดเลย
แม่นละเออ
โอ
มีแต่นั้นอ่าสามารถสร้างเบิ่งตัวจริงเนาะ
้ โดยโดยโดยเบิ่งก่อนซะพี่น้องเอ้ยเนาะ
ได้ได้สร้างเบิ่งว่าจากอ่าจากขีด
อ๋อมาสร้างเมืองร่วมกันพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าอยู่ในกรณีที่หนึ่งขีดสองขีดเนี่ยเพิ่นจะไล่เป็นห้าขีดเลยเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้คือกฎระเบียบของทาง ขนส่งเพิ่นเนาะเอารุ่นเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ย ปุ๊บ ใช่ต้องกดกันบ่หรือเปล่า <laughs>
อ่าขอขออภัยเด้อขออภัยมันมันมันสิ่งนี้มันจะคันถ้าว่ามันโดนแล้วมันจะนั้น
โดยโดย อ๋อต้องต้องตั้งตั้งใหม่เนาะ
แต่มันมัน
ปุ๊บ
โอเค
สิบหก
อ่ะหนึ่งจุดหกนะหรือว่าเกือบสองขีดซื่อๆนะมัน
โอ้สองขีดเนาะ
เกือบสองขีด
โอ้พี่น้องไอ้สองขีดเพิ่นจะตีเป็นห้าขีดเลยเนาะ
โดยโดยสามารถเอาเครื่องเสริมติวเคยฮอดห้าขีดราคาเดียวกันเลยหมายว่าอันนี้สองขีดเนาะหรือว่าสามารถเสริมติวน้อยนึงเพื่อให้ฮอดสี่ขีดราคาเดียวกัน
มัน
ถึงว่าหนึ่งขีดกับราคาเดียวกับห้าขีดเนาะ
อ๋อ ครับมันบ่มีแนวตืมนี่แล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ยมีแต่ก้อนดินแห่นี่แหล้วตืม <laughs> เอ่อโดยบ่เป็นหยังเนาะได้ตามปกติเลยพี่น้องเอ้ยอันนี้ฝากส่งเนาะ
อ่านขออนุญาตกดสอบเบิ่งที่อยู่ผู้รับมีบ่เนาะ
โดยโดยมีเจ้ามีเนาะอ่านี่ก็เป็นของทางเอื้อยเพิ่นอันนี้เป็นที่อยู่นี่แหละเนาะเพิ่นส่งมา
เบิ่งว่า อืม
เจ้า
โดยโดยที่อยู่ อ่าที่อยู่ตามนี้ที่อยู่ใดเนาะแต่ว่าสิ่งที่ว่าคือยังขาดเบอร์โทรอ่าเบอร์โทรผู้รับนี่บ่ทันเขาเจ้ายังบ่ได้ระบุใส่ต้องได้
โดย โอ้ ต้องมีเบอร์โทรเพิ่น
อ่าต้องได้มีเบอร์โทรผู้รับตื่มเนาะอ่าแต่ว่าสามารถประสานทางเพิ่นเบิ่งตื่มว่าเขาเจ้ามีเบอร์โทร
โอ้ โดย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 
ส่วนใหญ่จะมีแต่ว่าเดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่มันจะประสานผ่านทางอ่า WeChat บ่ว่าพวกอันนั้น
บทแอป
Messenger พวกนี้เนาะมันจะบ่ค่อยใส่เบอร์โทรแต่ว่าต้องได้ขอให้ทางเพิ่นส่งเบอร์โทร
อืม โดยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งสักพี่น้องเดี๋ยวว่าจันโทรเบิ่งก่อนเนาะเห็นเอื้อยเพิ่นอ่อนอยู่สี่สิบนาทีที่แล้วพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวนี้เลิกๆแล้วบ้านเขาเจ้าย่างเลิกๆนะแต่ว่า
แม่นยำเลิกเลยเพิ่น <laughs> จักเพิ่นสิฮับบ่ฮับเด้อบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเนาะเอ้าแป๊บหนึ่งเนาะสบายดี
อ๋อ สบายดีล่ะ
โดยสบายดีเจ้าอันพอดีอันทางน้องได้นำอ่าหวานมาส่งให้แล้วตอนนี้เนาะ
อะฮะ
โดยแล้วก็อันทางอัน ขนส่งเพิ่นอยากขอเบอร์โทรเอื้อยมีบ่
โอ้ มีมีอันนั้น คันเข้าต่างประเทศ ต่างประเทศแม่นอันน่ะหก อันน่ะเลขหนึ่งก่อนเด้อ
โอ้โดยให้ให้เอื้อยอันอ่าพิมพ์มาให้น้องได้บ่เพิ่นสิได้เขียนลงในนี้
โอ้ได้ โอเค ได้ได้ได้แล้วบัดนี้อันค่าค่าฝากนำพอบ่ล่ะ
โดยเดี๋ยวอันลองเบิ่งก่อนเพิ่นยังบ่ทันได้แจ้งมาเจ้าเดี๋ยวกำลังสั่งกันอยู่ตอนนี้เนาะ
โอเค โอเค คันคันบ่พอแล้วอันนั้นบอกเอื้อยนั่นน่ะมื้ออื่นเอื้อยสิไปส่งให้ใหม่ เดี๋ยวนี้ค่ำแล้ว
โดย
<laughs> มันค่ำ
<laughs> แม่นแม่นเนาะเอ้ยเนาะโดยส่งเบอร์โทรมาให้น้องหน่อยเด้อ
โอเค โอเค เดี๋ยวสิส่งให้เด้อ
โดยโดยเจ้าโดยโดย
โอเค โอเค ขอบใจเด้อ
อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะทางเอ้ยเพิ่นอ่าตื่น งุ้มขี้หูขี้ตามา <laughs> หับสายว่าจันเพิ่นว่าเลิกได้ตอนนี้ว่าซั่นทางนั้นเนาะป้าตัวพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยทางเอ้ยเพิ่นหลายๆอ่าเพิ่นก็ อ่าเดี๋ยวเพิ่นส่งเบอร์โทรมาให้เนาะให้โดยได้เนาะ
ฝากแม่ละเบิ่งว่าเหมาะสมฝากบ่คันถ้าว่าเหมาะสมฝากจึงฝากเนาะโอเคอยู่แล้วก็โอเค
โดย
สวัสดีไว้นะโทรศัพท์
<laughs>
ເຮົາກວດເບິ່ງທີ່ຢູ່ ຄຸນນະພາບ
โดย โดยโอเคเนาะ อ่าทางทางอ่าบ่าวเพิ่นเช็กอ่าเบิ่งว่าจุดที่เราจะพากไปนี่ อ่ามันสิเบิดน้อยเบิดหลายส่ำใดพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเพิ่นพิมพ์เบิ่งก่อนอ่าเบอร์โทรเพิ่นส่งมาแล้วเนาะ โดย อ่าแบบอันขออนุญาตถามแน่อ้ายเนาะอ่าแบบว่าน้ำหนักนี่มีจำกัดบ่
อ่า น้ำหนักนี่บ่มีจำกัดมีแต่เราจำกัดอย่างที่สองจำกัดเฉพาะที่ขนาด
ขนาด
คันถ้าว่าขนาดมันใหญ่เกินไปนี่เราจะบ่ได้รับเนาะเพราะว่าเอาไปทางยนต์แล้วอยู่ในยนต์นี่เพิ่นจะมีพื้นที่จำกัด
อ๋อ อ๋อ
แล้วคันถ้าว่าน้ำหนักเอ่อน้ำหนักนี่มีแต่ก็เอ่อเราจะมีบอกว่าน้ำหนักนี้บ่ให้เกินจักกิโลจักกิโลจะมีอยู่แต่ว่าน้ำหนักที่ส่วนหลายนี่มันจะบ่เกินแก๊สนี่จะบ่เกินสามสิบโลและขนาดนี้บ่
อ๋อ อืม
มันจะบ่ได้ให้มันใหญ่ยาวเกินไปหรือว่ากว้างเกินไปจังซี่นะ
โดย โดยถ้าไปว่าฝากมันกว้างเป็นบ้าเป็นหยังไปมันก็
มันจะบ่
อ่ากีดขวางอันพื้นที่ยุ่นเพิ่นเนาะ
แม่นๆเพราะว่าเขาจะมีพื้นที่จำกัดอยู่เขตนั้นจังซี่
อื มโดย
แต่ว่าคันถ้าว่าน้ำหนักปริมาณนี่ก็คือสิแม่นเอาตามพอดีของเขาเจ้ากำหนดไว้
โอ้จ้าจ้าจ้าพี่น้องเอ้ย อ่าเอามาลุ้นมาเบิ่งนำกันซะคำซ้ำนี้มันสิเบิดส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะทางยาเอื้อยเพิ่นอยู่โอ้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ต่างทวีปเลยได้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่านี่ก็เป็นชื่อเพิ่นแล้วก็น่าสิเป็น อ่าไปรษณีย์เนาะแล้วก็เมืองนี่เพิ่นพี่น้องเอ้ย อ่า โดย ยู เอส เอ ว่าซั่นเนาะ อ่ะรอแป๊บหนึงพี่น้องเอ้ย
ครับมันจะตรงกับตัวจริงเลยเด้อ
โดย
สำหรับปลายอเมริกานะเขาจะมี ราคาแม่นตามนี้เนาะ ราคามันเริ่มต้นด้วยตัวนี้เลยเด้อ
โอ้
ถึงว่าหนึ่งขีดสองขีดแล้วก็จะไล่เป็นอยู่น้ำหนักห้าขีด
ไล่เป็นห้าขีดเลยเนาะอันนี้ถือว่าไล่เป็นห้าขีดเลยเนาะ
แม่นละ แม่นละอืมก็คือว่าไปเมื่อกี้นะสามารถเอาเครื่องมาเสริมตึมหน่อยนึงเพื่อให้มันฮอดนะ
ห้าขีด อื
<laughs> เพราะมันเป็นตีหนึ่งขีด
ม จักสิเอาหยังเด้ตืมพี่น้องเอ้ยมันเบิดเท่านี้เนาะ <laughs> บ่เป็นหยังเนาะไล่ห้าขีดก็ได้ห้าขีดพี่น้องเอ้ยห้าขีดนี้เป็นเงินเท่าใดอันเบา
อ่า อันนี้เขาจะไล่เป็น ยู เอส ดอลลาร์นะถ้ายู
ห้า
เอส ดอลลาร์
ห้าสิบแปด
มันแม่นละห้าสิบแปดดอลลาร์ประมาณนั้น
ดอลลาร์เนาะอ๋อห้าสิบแปดดอลลาร์เป็นเงินกีบเฮาเท่าใดก็
คันถ้าว่าเงินกีบนี่เราจะไล่เป็นอัตราแลกเปลี่ยนแม่นตามนี้เด้อนะอัตราแลกเปลี่ยน้แม่นประมาณสาวไปเท่าไรตามอัตราแลกเปลี่ยนธนาคารเลยนะ
โอ อ๋อหนึ่งหนึ่งเดือนเท่ากับ
สาวพันกับ
สามพันเนาะ
เจ็ดร้อยปลายนะ
หนึ่งเดือนเท่ากับสามพันเจ็ดร้อยปลายเนาะ สองหมื่นเนาะว่าไงเนาะเท่ากับสองหมื่นกีบเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ยอ่าเอาเอาคูณเบิ่งอยู่บ่าวลองไล่เบิ่งอยู่ <laughs> เอ่อห้าสิบแปดเดือนนี่มันเท่าไหร่เนาะ
W สี่สิบเอ็ดคูณให้อ่า สาวตัวสาวเจ็ดหกห้า ถ้าเวลาเป็นกีบมันจะตกอยู่ประมาณล้านไปน้อยหนึ่งนี่เด้อ
ล้านสองแสน สิบสองพันกีบป้าโทษพี่น้องเอ้ยอันนี้เนี่ย <laughs> น้อยเดียวนี่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ป้าหนึ่งล้านสองแสนสิบสองพันกีบโอ้โทษพี่น้องเอ้ย
เป็นให้
อ่า
เขาจะฝากซัพพอร์ตไปทางด่วนนะเพราะว่าเราไปทางยนต์แล้วมันจะใช้เวลาสั้นๆเนาะอ่าบ่เกินอาทิตย์หนึงที่พวกเราได้เครื่องนะ
เป็นเงิน อ๋อ อันนี้บ่เกินทิศหนึ่งเนาะ
นะบ่เกินอาทิตย์หนึง
อ๋อพี่น้องเอ้ยเอ้าบ่เป็นหยังซะเนาะแพ็คเลยพี่น้องเอ้ยเพราะเงินทางเอื้อยเพิ่นฝากมาพออยู่เนาะได้อยู่ได้อยู่หนึ่งล้านสองแสนถ้าจะเอาเป็นห้ากิโลสิบกิโลมันบ่เบิดเป็น
แต่คันถ้าว่ามันจะมีน้ำหนักอยู่นี่เนาะสมมุติว่าสิบโลมันจะตกอยู่เท่าใดเนาะมันจะมึงมาทางนี้เนาะอันนี้เป็นเรื่องราคาอันนี้เป็น
อ๋อ โอ้นี่เด้พี่น้องเอ้ยเนาะถ้าสมมุติว่าอ่าเบิ่งเนาะสิบ สิบโลเนาะสิบกิโลปึ๊บสิบกิโลนี่สองร้อยเก้าสิบเหรียญสิบโลได้พี่น้องเอ้ย
ไล่สามร้อยเนาะ
ว้าว
สามร้อยเหรียญ
สิบกิโลเบิ่งก่อนเบิ่งก่อนเนาะสิบกิโลหนึ่งปืดปืดโอ้โทษพี่น้องเอ้ยสิบกิโลสามร้อยเจ็ดสิบเก้า
สี่ร้อยเหรียญ
เกือบสี่ร้อยป้าโทษพี่น้องเอ้ยอันนี้
แปดลัก
<laughs> โอ้โทษเนาะเออเอากะตกใจหน่อยนึงพี่น้องแกบ่เคยฝากจักเทื่อเนาะทางบริษัทก็ได้อันนี้เป็นอ่าเปิดซุมื้อบ่บ่าว
อ่ะแม่นละครับเปิดอ่าวันจันทร์วันศุกร์วันเสาร์นี้เปิดครึ่งมื้อ
อืมอาทิตย์หยุดเนาะ
ก็แม่นละวันอาทิตย์
อ๋อโดยโดยพี่น้องเอ้ยอันนี้มีมีอันทุกแขวงเลยบ่
อ่าเรามีเฉพาะเด็กอ่าเขาจะมีตั้งแขวงอ่าเขามีแต่ว่ามีแต่อ่าเป็นตัวแทนเนาะแต่ว่าคันถ้าว่าเป็นจุดบริการของแยกจากโครงการใหญ่มามีแต่สะหวันนะเขตภาคเหนือกับหลวงหลวงพระบาง
ตัวแทน อ๋อมีสองจุดใหญ่ๆเนาะ
กับ อยู่เวียงมีแต่ว่าอยู่เวียงเป็นสาขาใหญ่นะ
อยู่เวียง อ๋อสาขาใหญ่เพิ่นนี่คืออยู่เวียงจันทน์พี่น้องเด้อเนาะเอ่อถ้าพี่น้องอยากฝากก็ติดต่อได้เนาะ
คันถ้าว่า แม่นละสามารถเข้าไปใช้บริการอยู่โครงการใหญ่อยู่บ้านโพนสว่างนะเมืองจันทบุรีนะ
โอ้อยู่เวียงจันทน์ผู้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยจะท่านนี้ขออนุญาตรบกวนอ่าประกอบฟอร์มผู้ฝากนี่นะว่า
อ่า โอ้
ชื่อจังใดนะชื่อผู้ฝากกับ้บ้านอยู่ปัจจุบันเบอร์โทรนะ
โอ โอ้ต้องได้กรอกชื่อผู้ภาคอีกนะพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเอาขออนุญาตเบิ่งก่อนซะพี่น้องโอ้อ่านเบิ่งรายละเอียดก่อนเด้อนิดนึงพี่น้องเอ้ยเนาะ
แล้วไป
<laughs> เอ่อ
สามารถอ่านเป็นข้อมูลคร่าวๆได้
ก็ถือว่าหลายขั้นตอนอยู่เนาะบ่แม่นว่าสิมาปุ๊บแหละเมื่อปรับเลยได้บ่ได้เนาะเพราะว่ามันสิ่งของนี่ต้องข้ามทวีปพุ่นเด้พี่น้องเอ้ยชื่อและนามสกุลเนาะ
โดยไม่ตาม
โอเคแป๊บนึงพี่น้องเอ้ยเอาเนาะเบอร์โทรเพิ่นก็ระบุมาเรียบร้อยว่าจันก็เขียนแบบฟอร์มอ่าแบบชื่อเนาะที่อยู่บ้านเมืองเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยอ่าจากผู้ฝากว่าซั่นเนาะ
แต่รบกวนนะครับเป็นนึงได้รบกวนนะครับได้ใช้เวลาน้อยนึง
เออ โดยโดยโดยโอเคพี่น้องเอ้ยอ่าสำหรับที่ฝากไปมื้อนี้เนี่ยแม่น ยู เอส เอ เนาะหรือว่าสหรัฐอเมริกาพี่น้องเอ้ยป้ากลางทวีปเลยเนาะทวีปอ่าต่างพรมแดนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ฝากยาหว่านเนาะเป็นว่านหักไม้พื้นเมืองพี่น้องเอ้ยอ่าเพิ่นก็ อ่ามีระบุว่าแบบว่าของดิบของแห้งสิได้บ่
อ่าของดิบนี่เราจะบ่ได้รับฝากเพราะว่ามันจะค่อนข้างกันติดภาษีเนาะจะบ่ได้รับฝาก
อ๋อแบบของ
ของแห้งต้องได้เป็นเครื่องเกียร์แห้งอย่างเดียวนะ
ต้อง แห้งอย่างเดียวเนาะโอ้พี่น้องเอ้ยถ้าเป็นเครื่องแบบของดิบของหยังนี่เพิ่นก็ห้ามเนาะขอขอห้ามของทางขนส่งเพิ่นอันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเงียบเด้เข้ามาทางในเนาะส่วนหลายจะบ่ค่อยมีคนมาฝากตามเบิ่งนี่พี่น้องเอ้ย
นะ
<laughs> เอ่อเพราะว่ามันระยะทางไกลแล้วก็ค่อนข้างแพงมันแพงแน่พี่น้องเอ้ยเนาะเว้าตรงๆเลยแหละโอ้อ่ะรอแป๊บนึงพี่น้องเอ้ยรอใบเสร็จเพิ่นออกมาก่อนเนาะประมาณเจ็ดมื้อของฮอดพี่น้องเอ้ย ด่วนสุดว่าซั่นเนาะอ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะทางอ่าขนส่งเพิ่นก็ได้ให้ทางบ่าวจันตรวจสอบเบิ่งที่อยู่หรือว่าชื่อเนาะของทางผู้รับตรงกันบ่กับเพิ่นส่งมาว่าซั่นพี่น้องเอ้ยก็น่าสิบ่ผิดพลาดเนาะทางบ่าวเพิ่นก็อ่าคีย์เข้าคอมเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยทั้งเบอร์โทรแล้วก็ชื่อเนาะแล้วก็รหัสไปสนงสนีเพิ่นน่าสิตรงเป๊ะแหละพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าบัดทีนี้ก็ขั้นตอนต่อไปหยังเนาะบัดนี้บ่าวขั้นตอน
แล้วขั้นตอนต่อไปเป็นการเขียนบิลสำหรับค่าฝากเนาะ
อ่าสำหรับค่าผักพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นเท่าใดก็เมื่อกี้นี้พี่น้องเอ้ย
อ่าถือว่าผ่านเอาระบบ
<laughs> โดย
สองแสนกับอ่าสิบสองพันหรือว่าสิบเอ็ดพันนี่นะ
หนึ่งล้านสองแสนสิบเอ็ดพันเนาะอ่าโอเคพี่น้องเอ้ยทางบ่าวจันก็จ่ายเป็นเงินกีบเนาะ
เอ๊ะ
โดย
ได้
ถ้าในกรณีที่ว่าจ่ายเป็นเงินเหรียญก็ได้เนาะ
ได้คือกันเป็นแล้วแต่ความสะดวกของมันลูกค้าเนาะแล้วแต่ความสะดวกเลย
โอ้โดยพี่น้องเอ้ย เอาจังซั่นบ่าวจันมื้อนี้จ่ายไปหนึ่งล้านสองแสนห้าสิบพันเลยเด้อพี่น้องเนาะบ่ต้องทอนก็ได้ <laughs> เอากินน้ำกินในเด้อเนาะโดย
โอ้ยจำได้ครับที่จริงนี่ครับว่าจะสิสิรูดให้ลูกค้าตื่มหน่อยนึงนะ
บ่ <laughs> บ่เป็นหยังเนาะอ่าก็เป็นน้ำใจจากทาง
หนึ่งสองสามสี่
เอื้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
แปดเก้าสิบ
อ่าเพิ่นฝากค่าส่งมาให้น่าสิพออยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ครบนะเดี๋ยวเราแป๊บนึงเด้อ
โอ้ย อ่านี่พี่น้องเอ้ยรูปร่างหน้าตาเพิ่นก็สิถุงประมาณนี้เนาะอ่าโดยส่งเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเบาย่องๆเนาะเบาปานปอดพี่น้องเอ้ยอ่าทางเบาเพิ่นว่าให้บ่าวจันหาสิ่งของเพิ่มใส่ให้มันฮอดห้าขีดดีๆก็ได้ว่าซั่นเนาะแต่ว่าบ่าวจันคิดเบิ่งแล้วว่ามีแต่ตัวและหัวใจแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเอ่อฝากใจไปอเมริกาเด้อพี่น้องเอ้ยรอบนี้ก็ได้เนาะรอรับเด้อ
สำหรับเรา
<laughs> ครั้งแรกพี่น้องเอ้ยที่ว่าจันส่งสิ่งของหรือว่าพัสดุไปต่างแดนเนาะพี่น้องเนาะข้ามแม่น้ำมหาสมุทรไปได้พี่น้องเอ้ยเจ็ดมื้อเนาะอาทิตย์นึง ลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ยจักสิฮอดบ่ฮอดเด้อจังไดเนาะ ไปเบิ่งไปส้มนำกันอีกเอ่อรอบหน้าเดี๋ยวบ่าวจันสิมาอัปเดตเบิ่งพี่น้องเอ้ยว่าฮอดบ่ฮอดเนาะโดยเอาขอถ่ายรูปนำแน่บ่าวเนาะ
ขอบใจเด้อขอบใจที่ว่ามาใช้บริการผ่านบริษัท
โดย
เที่ยวเฮานะมีขอบใจเด้อ
โดยพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางพนักงานเพิ่นหรือว่าทาง ขนส่งเพิ่นก็ต้อนรับเป็นอย่างดีพี่น้องเอ้ยเนาะให้คำแนะนำดีทุกอย่างเนาะ รับรอง ของฮอดแน่นอนเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะอันนี้ก็ฝากในเด้อบ่าวเด้อโดยมีแต่ซ้ำนี้เนาะบัดนี้เนาะ
ยังมีอีกใบหนึงนะเดี๋ยวแป๊บนึง
โอ้ยังอยู่ในพี่น้องเอ้ย
ยังนะ
<laughs> โดยอ่ะเนาะ
อ่าสำหรับอ่า อันนี้เป็นค่าฝากตัวจริงเด้ออันนี้เป็นค่าฝากตัวจริงแล้วน้ำหนักแต่
โอ้
อ่าบริษัทคือว่าไปเมื่อกี้บริษัทก็จะไล่เป็นตัวนี้เลยเด้อ ศูนย์จุดห้า
โด
ศูนย์จุดห้า
โดย
นะเขาจะระบุไปฮอดพุ่นบ่เกินวันที่สิบเอ็ดนี้เด้อ
โอ้เจ้า
วันที่สิบเอ็ดสิมาอาทิตย์หน้านี่ประมาณอาทิตย์หน้านี่
โดยโอเคพี่น้อง
แล้วอันนี้เป็นเลขรหัสกล่องนะอย่าลืมไทยหน้านี้ส่งให้ผู้รับเบิ่งนำเนาะ
อ๋ออันนี้บ่
แม่นละหน้านี้หรือว่าหน้านี้ก็ได้เพราะว่าอันนี้เป็นเลขรหัสของเครื่องตัวนี้เลยเด้อเนาะเป็นเครื่อง
ถ่ายหน้านี้เลยโอเค อ๋อ โอเคได้พี่น้อง
และอันนี้เป็นใบที่ว่าสำหรับค่าฝากตัวจริงเด้อ
โดย หนึ่งล้านสองแสนเนาะ อ่าจ่าย
คันถ้าว่าเครื่องฮอดซ่ากลายวันที่สิบสองไปผู้รับยังบ่ได้รับเครื่องเนาะสามารถติดต่อหาเบอร์โทรนี้เด้ออันนี้เป็นเบอร์ของการใหญ่นะแจ้งให้ทางเพื่อนว่าหรือว่า
โอ้
แจ้งรหัสตัวนี้
สิ่งของยังบ่ฮอดสิเนาะ
แม่นรหัสว่ารหัสตัวนี้เลือกเครื่องตัวนี้ยังบ่ฮอดให้เขาจะนำให้เพราะเขาจะสามารถกดเครื่องต่างประเทศได้ว่าเครื่องอยู่ไสอยู่ไสนะ
โอเค โอเคพี่น้อง
โอเคอันนี้ได้แล้วนะที่ว่า
โดยมีแต่สำนี้เนาะ
สามนี้โอเคแล้วตอนนี้มันจะมีส่วนลดพิเศษให้ลูกค้ามาฝากครั้งแรกเนาะบ่เป็นหยังเพราะว่าเมื่อกี้เขาจะลูกค้าจะเอาให้แต่เขาต้องได้ขอบใจน้ำใจลูกค้าหลายๆแต่ว่าเขาจะมีส่วนลดเล็กๆน้อยๆให้ลูกค้าตื่มนะต้องได้ขอขอขอบใจหลายๆเด้อ
อ่า โอ้ โอ้ โดยขอขอบใจหลายๆอันนี้จังสั้นอ่าตัวส่วนลดนี่ให้ทางเจ้าสองคนกินน้ำได้กัน
อ่ะบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังตัวนี้ขอขอบใจลูกค้าหลายๆอ่า
โอ้บ่เป็นหยังพี่
ถือว่าเป็นลูกค้าพิเศษเลยเนาะ
โอเคได้ซะพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ส่งคืนน้ำใจอีกพี่น้องเอ้ยเนาะห้าสิบพันเพิ่นบ่เป็นหยังเพิ่นว่ามีส่วนลดให้เนาะพี่น้องเนาะจังใดก็ขอบใจหลายๆเด้อบ่าวเด้อเนาะขอบใจหลายๆพี่น้องเอ้ย
เจ้าเจ้า ขอบใจเด้อขอบใจที่มาใช้บริการของพวกเรานะ
โดย <laughs> ไปซะพี่น้องเอ้ยอ่า ก็โอเคพี่น้องเอ้ยสำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยเนาะขั้นตอนก็บ่ยุ่งบ่ยากพี่น้องเอ้ยเพียงแต่เฮามีของ ที่จะฝากเนาะมาสั่งกิโลแล้วเพิ่นก็ไล่ตามขีด ตามน้ำหนักพี่น้องเอ้ยถือว่าค่าใช้จ่าย ค่าขนส่งนี่ถือว่าหนักหน่วงทะลวงในอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะเอ่อสำหรับเมื่อกี้นี่เพิ่นไล่เป็นห้าขีดเนาะเอ่อตกเป็นเงินกีบเฮาก็ประมาณ หนึ่งล้านสองแสน สามพันกีบพี่น้องเอ้ยป้าตัวดูว่าห้าสิบแปดเดือนเนาะเอ่อเดี๋ยวก็ขั้นตอนก็มีแต่เฮา จดที่อยู่ของผู้รับและก็ที่อยู่ของ ผู้ฝากพี่น้องเอ้ยเนาะ ละเอียดว่าซั่นพี่น้องเอ้ยถ้าของยังบ่ฮอดภายในหนึ่งอาทิตย์ให้ติดต่อโทรหาเพิ่นได้ว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ เอาก็เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าจันสิส่งหน้าบินตัวนี้ให้ทางยาเอื้อยเพิ่นรับเอาอยู่พุ่นแหละพี่น้องเอ้ยอยู่ทางสหรัฐอเมริกาเนาะพี่น้องเนาะถือว่าข้ามทวีปเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ยก็ลองเบิ่งเนาะเป็นครั้งแรก ครั้งเดียวพี่น้องเอ้ยที่ว่าจัน หากมาเคยฝากเนาะพี่น้องเนาะอ่าถ้าของมันฮอดจอดถึงจังใดถ้ามีเม อยากได้สิ่งของใดอยากพังนี้เนาะอยากให้ฝากไปพังนั้นก็เดี๋ยวว่าจันสิ อ่าดำเนินการให้พี่น้องเอ้ยเนาะเอารอบนี้เอารอบให้เป็นรอบ อ่า ทดสอบแล้วกันพี่น้องเอ้ยเนาะเอาจังใดก็ขอให้ฮอดให้ถึงได้กันเด้อพี่น้องเอ้ยฝากใจถึงอเมริกาเนาะมีหลายคอมเมนต์อยู่พี่น้องเอ้ยอยากให้บ่าวจันฮ้องเพลง ฝากใจถึงอเมริกาให้พังแน่เด้อว่าซั่นเนาะโอ้ยลูกคอยังบ่ค่อยดีปานใดพี่น้องเอ้ยเอ่อเดี๋ยวมื้อหน้ามื้อไหนเดี๋ยวบ่าวจันไปฝึกห้องซะก่อนเดี๋ยวสิฮ้องให้พี่ให้น้องเบิ่งส้มได้กันเด้อพี่น้องเด้อขึ้นไปเหนือรอบนี้เดี๋ยวสิฮ้องให้เบิ่งได้กันพี่น้องเอ้ยฝากใจถึง อเมริกาเนาะพี่น้องเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยขอขอมุกขอบใจขอบบุญขอบคุณ เอ่อ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเนาะที่ให้การติดตามรับชมและก็ฝากเป็นแนวทางพี่น้องเอ้ยถ้าอยากได้สิ่งของจากฝั่งลาวข้ามไปทวีป เอ่อพรมแดนอื่นเนาะถือว่ามานี่เลยพี่น้องเอ้ยอ่าบริษัท ดี เอส แอล เนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่า มงเดียวทั่วโลกว่าซั่นพี่น้องเอาขอให้ฮอดให้ถึงพี่น้องเอ้ยเนาะขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนพ้อกันใหม่อีกคลิปหน้าคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สบายดีเด้อเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ยขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อเนาะบ๊ายบาย <laughs>